มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม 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 ห่านออกแล้วครับ ยังไม่รู้เลยว่าห่านตัวไหน ลูกห่านตัวไหนครับ ยังไม่รู้เลยว่าลูกห่านตัวไหน <laughs> ลูกห่านตัวไหน มีแต่ลูกเป็ดไม่มีลูกห่านเลย เนาะ
เก็บกัน
ตัวนี้ยังอันนี้กำลังออกจากไข่เมื่อกี้ ตัวนี้หรือเปล่าลูกห่านเนาะ อืม อืม ดีใจดีใจ อืมอย่าเหยียบเพื่อนเยอะ จิกตากันทำไมวะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับ นี่ กำลัง นอนยังไม่ตื่นเลย เอ้ย ครับดูเป็ดครับดูเป็ดโอ้โหพาดูไข่เป็ดครับ โอ้โห นี่ครับไข่เป็ด ครับไข่เป็ดกินหมดไหมครับ นี่ครับไข่เป็ด ฟองใหญ่ๆ ฟองใหญ่ๆเลยนี่ นี่ ได้กี่ฟองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสอง สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณยี่สิบสองครับน่าจะออกยังไม่หมด ฟองนี้นับยัง อ่ะยี่สิบสองฟองนะครับ น่าจะออกยังไม่หมดนะ เพราะว่า เป็ดบางตัวก็ออกประมาณแปดโมงนะครับไข่ ไข่เปียก ให้น้ำกินก่อน ก่อนปล่อย สักแปดโมงเก้าโมงค่อยปล่อยนะครับ เดี๋ยว ออกไปไข่ข้างนอกแล้วจะมีกามากินครับ อืมอาหาร อาหารก็ยังกินไม่หมดนะครับ กลัวจังเลยเห็นกันทุกวันเฮ้ย เออตอนนี้ไม่กลัว ตอนนี้เป็ดใหม่ครับเป็ด เป็ดผมเองครับที่เพาะ ไม่กลัวกัน นี่ครับเออเมื่อ เมื่อคืนก่อนนี่ มีคนบอกผมกรีดยางแล้วฝนจะตกครับฝนตกจริงๆนะครับ ตีห้าทุ่มนี่ผมต้องออกไป หยอดกดเลยนะครับกำลังนอนแบบอื้อหือ ตกนิดเดียว ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้ติดตาม